สวัสดีครับนะสวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมวันหยุด ก็แอบหลอยมาแถวเสนานะคนเดียววันนี้ไม่มีเพื่อนเลย ก็วันนี้ก็ ใกล้จะถึงหมายนะครับนี่ อีกประมาณสัก2 โลมั้งแต่เห็นหมายข้างทางมันสวยนี่ครับฝนตกเมื่อคืนฝนตกหนักนะ ก็เลย ลองออกมาดูเนี่ยจะมีน้ำในนาเงี้ย เราลองตีตามข้างทางเลาะนาน้ำท่วมเนี่ยถ้ามีผลงานเดี๋ยวเราจะได้รับชมกันโอเคครับผมไป หมายโคตรสวย นาน้ำท่วมอย่างสวยเลยนะนะ สวย หมายแรกก็ฟู่แล้ว หมายยังสวยเลย ปลาอยู่ไหน ลมพัดมาก็ฟู ตีอยากแท้ ใครบอกปลาช่อนตีง่ายนะ เถียงเลยอ่ะ ตีมาจะครึ่งวันเนี่ยยังไม่ได้ปลาเลยครับ อยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ยเอาอยู่เฉย อะไรวะเนี่ย แก้ว โอ้โห สายใหญ่ด้วยครับนะ กว่าจะได้นะบนอยู่นะว่าตีมาครึ่งวันปลาไม่กัด นี่ เดี๋ยวขอใช้ gripper ก่อน นี่ครับเหยื่อตัวใหม่ค่ายBOYTEPBROTHER อัดยกเข้ามาเลย โอ้โห โอ้โห หลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดติดแง่งเดียวด้วย เยอะทั้งหญ้าทั้งปลามาเลยครับ นี่เป็นไง เหยื่อตัวใหม่ค่ายBOYTEPBROTHERนะ กัดดีจังนะสีเทา โอ้โห ปลาช่อนคลองโอ้โหตอนนี้อยู่แถวเสนานะตั้งแต่เช้าเพิ่งจะกัดตัวนี้ครับ แล้วกัดไซส์สวยด้วย กัดดีจังสีเทานะครับใกล้จะคลอดแล้วนะเดี๋ยวตัวใหม่ค่ายBOYTEPBROTHERนี่ติดเล่มเดียวยังอยู่แล้วงัดขึ้นมายังไงก็ฝากผลงานของผมแล้วก็ค่ายBOYTEPBROTHERไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะปลดปลาก่อน เหนื่อยเลยมาไกลด้วย บนปุ๊บกัดปั๊บเลยโอเคครับผม เป็นไงนั่นนะ ปลาช่อนเสนานะ จะได้โห ครึ่งวันแล้วแต้มกว่าจะมาเนี่ยดู เสนานะ ฝากผลงานผมไปด้วยนะ โอเคครับผม